รถหรูคู่บารมีคันนี้มองผ่านๆนึกว่ารถใหม่ๆนะครับ คันนี้คือโฟล์คสวาเกนนะครับ พาสสาทครับ รุ่นพาสสาทปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ตัวท็อปได้เกียร์ออโต้สีแดงทับทิมนะครับ ดูรูปลักษณ์แล้วนี่มันรถบ้านนะครับ สีเดิมโรงงานกันเลยทีเดียวนะ สภาพก็เรียกว่าเจ้าของเขาก็แจ้งว่าเครื่องดีเกียร์ดีวิ่งสบายนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องก็เข้าใจว่าควรจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ รายละเอียดก็ไม่ได้บอกอะไรมานะครับ แต่ก็ดูแล้วก็ตามที่แจ้งครับผมนะฮะสภาพนี้เลยนะครับ ดูอย่างนี้ก็ผมว่าสภาพสีก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะไม่ได้ปิ๊งปังมากนะครับอ่าแต่ก็ <coughs> ก็พอดูได้ อาจจะต้องไปทำสีหน่อยหรือเปล่า เห็นเหมือนแถวฝากระโปรงก็มีด้านสีด้านๆนะ อ๋อ ข้างหลังนี่ก็มีสีลอกสี น่าจะต้องมีการเก็บสีครับสภาพนี้นะฮะ แต่ก็เป็นโฟล์กรุ่นพาสสาทเกียร์ออโต้นะฮะ ภายในใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียวก็จัดเป็นรถหรูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ รุ่นนี้นะแหมเลขไมล์โชว์ต่ำจังเลยนะครับยางอะไรเนี่ย ยางปีสิบหกเหรอเอ้ยไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เออนะฮะครับสภาพนี้นะฮะโฟล์คพาสสาทไปดูราคาราคาน่าสนใจครับสำหรับท่านที่ถ้ามองหารถแบบนี้นะครับ แต่ต้องเผื่อเงินไปเก็บสีนะอ่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายสดครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับโฟล์คพาสสาทเกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ เครื่องดีเกียร์ดี บอดี้สวยภายในสดนะครับ เจ้าของแจ้งไว้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าชอบใจถูกใจรถคันนี้รถแบบนี้นะครับ ก็เอาไปเก็บงานต่อเอานะครับ ติดต่อหาเจ้าของตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำ